ตีจนช้ำตีจนน่วมนะฮะผมก็เจ้าตัวนี้เป็นนักบินแจกฟรีนะ Catherine นะครับผมก็จะมาพร้อมกับเจ้าหุ่น Hela ถ้าเราเติมตัวแพ็คเติบโตแพ็คนี้นะครับก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังว่า สอง ตัวนี้มันมีความเจ๋งยังไงนะครับก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Mecharashi นะครับก็สำหรับ mecharashi นะเราก็เล่นก็สู่วันที่ สี่ แล้วนะครับแล้วตัวหนึ่งที่แบบว่าเอ้ยเราจะได้ฟรีกันทุกคนตั้งแต่เกมเปิดมานะครับพร้อมกับเจ้าตัว promotion plan หรือ Battle Pass ตัวเนี้ยนั่นก็คือเจ้าตัว Catherine นั่นเองนะครับอ่าก็เดี๋ยวทีนี้อ่าเราก็จะเติมเข้าไปด้วยแล้วก็ตัวเนี้ยถ้าเราเติมแพ็คนี้จะได้หุ่น Hela มานะครับก็ฝากกันด้วยสำหรับ Elasticshop นะครับก็เป็นร้านที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับเติม mecharashi ได้ในราคาที่ถูกกว่านะครับผมแล้วก็ปลอดภัยไร้ refund แน่นอนนะครับก็ฝากกับร้าน Elasticshop กันด้วยนะครับก็สามารถเติมแพ็คนี้ได้ด้วยแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวทั้งสองตัวเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูเจ้าตัว Catherine กันก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวอันนี้ผมจะเอาตัวที่ผมแบบไอ้ปั้นเสร็จแล้วอ่ามาให้รับชมกันครับปั้นในช่วงระยะเวลาสี่วันแล้วเอามาใช้งานตัวนี้ก็ถือว่าเด็ดอยู่นะอ่าเวลาที่มีพวกตู้ต่างๆแล้วก็มีนักบินเนี่ยเราสามารถกดอ่าลงไปได้นะครับก็อันดับแรกวิธีเข้าแพ็คนี้ทำยังไงนะครับเราเข้าไปที่ตัวแคมเปญตรงนี้เลยนะครับเราจะเห็น Catherine เนี่ย Rank Advancement นะถามว่าแพ็คอันนี้มันคุ้มขนาดไหนนะมันก็เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าอันนี้คือถ้าเราทำการปลดล็อก rank ของเรานะครับ rank ของบัญชีนะอ่าก็ในวิดีโอที่แล้วเราให้ฟังเกี่ยวกับตัว rank ของบัญชีด้วยก็ทำให้เราอัปเกรดตัวหุ่นอะไรของเราได้ในเลเวลที่มากขึ้นนะครับซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการเติบโตนะก็เนี่ยถ้าเราแบบล็อก rank ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับจนกระทั่งถึงระดับสูงสุดเลยนะครับก็เราก็จะได้เพชรตามจำนวนนะแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจมากของอันนี้ก็คือเจ้าตัว Catherine นะครับผมแล้วก็หุ่น Hela ของเธอนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ตัว Catherine กันก่อนเลยนะเนี่ยเราสามารถเข้ามาดูกันได้ที่แบบเอ้ยถ้าเกิดว่าแบบไอ้ปลดล็อก rank เต็มแล้วจะเป็นยังไงบ้างอะไรแบบนี้นะครับอ่าก็อ่าอันนี้คือ Ascension นะเราเราเรียกว่า Ascension นะครับอันนี้ถ้าปลดล็อกเต็มเราจะได้ เอ พี เพิ่มนะก็คือตัว Action Point เนี่ย Catherine เนี่ยเป็นตัวที่แบบพลิ้วไหวแล้วก็คือต่อให้เป็นนักบินแค่เริ่มต้นมาใช้แบบไม่ปลดล็อก Ascension เลยอะ่ะเธอก็แบบไล่ตีชาวบ้านเขาจนแบบว่า <laughs> ช้ำไปหมดแล้วนะครับอ่าก็เริ่มมามี เอ พี บวกหนึ่งนะครับก็มีอัปเกรดเป็น Ultimate สอง ได้นะครับก็เพิ่มประสิทธิภาพหุ่นยนต์นะอ่าเพิ่มระดับความสามารถอันนี้น่าจะเหมือนเหมือนกันกับนักบินระดับ S เลยตัวนะครับแต่ตัวนี้คือทุกคนจะได้ฟรีอยู่แล้วนะครับจาก Promotion Plan อันนี้นะ นะก็ตัวใบอนุญาตเป็นแบบ Light นะครับก็จะใช้กับหุ่นประเภท Light นะได้ค่อนข้างดีด้วยนะครับ Suitability Ultimate นะนี่นี่นี่นะครับ status นะจะสังเกตได้ว่าเธอจะเป็นตัวที่แบบว่ามีความสามารถทางด้าน melee นะครับการโจมตีระยะประชิดนะกับ Defense ที่สูงมากทีเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ความสามารถของ Catherine กันบ้างความสามารถที่ถือว่าเด็ดอยู่นะครับอ่าเจ้าตัวอ่า Unto Death นะอันนี้นะครับก็ถ้าเกิดว่าโดนศัตรูจากระยะไกลตีนะตัวนี้เป็นตัวที่ตลกมากหนึ่งตัวคือเวลาที่โดนเป็นเป็นตัวที่แบบว่าตีระยะประชิดได้ใช่ไหมครับเจ้าตัว pole arm เนี่ยมันจะสามารถตีได้ในระยะรอบตัวใช่ไหมฮะแปดช่องใช่ไหมอ่าแต่ถ้าเกิดว่าโดนศัตรูตีมาใช่ไหมครับ แล้วเจ้าตัวนี้มันไม่สามารถสวนได้อะมันจะวิ่งเข้าไปหาศัตรูเองเลยนะครับ เดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ให้ดูนะ แล้วก็พอมันเข้าไปเข้าเข้าไปหาศัตรูที่ตีมันเนี่ย มันจะทำการตีด้วยท่า cleave นะอ่า cleave ก็คือแบบว่าอ่าตีเป็นระยะน่าจะ สาม ช่องข้างหน้าเธอเนี่ยแหละ แล้วก็ทำ damage ใส่ศัตรูที่ตีนะครับ อันนี้คือถ้าเกิดว่าโดนตีเสร็จปุ๊บโดน pursuit นะอ่าก็จะวิ่งเข้าไปหาศัตรูเองเลย เดี๋ยวอันนี้จะให้ดูของจริงกันด้วยนะครับ cleave ก็จะเป็นการตีแบบระยะแบบ สาม ช่องอ่าด้านที่หันหน้าไปแล้วก็ทำ damage ศูนย์จุดสี่ นะครับ เป็นการสวนแบบแบบแบบหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ก็แล้วก็อันนี้คือเวลาที่ trigger pursuit เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะอ่าวิ่งเข้าไปหาศัตรูนะอ่าทุกครั้งที่ทำการ trigger pursuit อ่าก็ในทุกๆช่องที่เดินเข้าไปหาศัตรูเนี่ยก็จะเพิ่ม dodge ห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ แล้วก็อ่าเนี่ยก็คือเราสามารถที่จะ stack dodge ได้เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็ทำให้พลิ้วไหวมากขึ้นด้วยนะครับอ่าอีกอันหนึ่งนะเนี่ย chop นะฮะ อันนี้คือท่าอะไรเนี่ย this uh disaster rate นะครับ ใช้ pole arm โจมตีเป้าหมาย สอง ครั้งนะครับผม แล้วก็แต่ละรอบเนี่ยโจมตีเป็น หนึ่ง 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 อ่า หนึ่งจุดหนึ่ง เอ็กซ์ อันนี้ถือว่าเด็ดมากนะ เอาเอา pole arm ตี สอง ทีนี่แบบว่าช้ำเลยนะฮะ อันนี้นะครับผมถ้าชื่อ Wolves นะครับ ก็เป็นการโจมตี สาม สามคูณหนึ่งนะ เป็นแบบโจมตีเป็น area นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ มีท่า passive ด้วย Bloodthirsty นะ <laughs> กระหายเลือดนะครับผม ก็เวลาที่ทำ damage ได้จะฟื้นเลือดอ่าให้กับชิ้นส่วนที่ไม่ถูกทำลายด้วยนะครับ เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ อันนี้ก็อันนี้เป็นแบบอัปเกรดเต็มนะครับ เราต้องค่อยๆแบบอัปเกรดเจ้าตัว Neural Drive ไปเรื่อยๆด้วยนะครับ เนี่ย อันนี้ก็เขาก็จะเอามีล่อซื้อมานะอ่า Neural Drive Level สามทำอะไรได้ได้บ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่เราใส่ไอ้เจ้าตัว path ส่วนใหญ่ก็ตอนนี้พอเราอยู่ในเลเวลที่ หนึ่ง เราก็จะอยู่ที่ฝั่งซ้ายซ้ายซ้ายบนก่อนนะครับอ่าที่ฝั่งซ้ายบนมีอะไรบ้างนะครับอ่าก็สามารถที่จะเนี่ย re-attack ได้นะ ตัว re-attack นี่สำคัญเลยก็คือแบบว่าตีศัตรูให้ชิ้นส่วนแตกแล้วก็จะต่อ turn ได้อีกมากสุดอีก สอง ครั้งนะครับ เดินได้อีก สอง ช่องอะไรอย่างเงี้ยนะ เนี่ยก็ทางขวาก็เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งก็แล้วกัน เพราะว่ามันค่อนข้างลึกนะเนี่ยมี Flurry Strike สามารถ assist ตีได้ด้วยนะครับ อะไรแบบนี้นะอ่าก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะทำเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับไอ้เจ้าตัว Neural Drive เนี่ยเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับอ่าก็เพราะรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะ เอาละมาทุกคนเดี๋ยวเรามาดูที่อ่า Bionic Computer นะแบบเอาแบบสั้นๆก่อนก็ก็ก็แล้วกันนะครับ แบบระยะใกล้ๆก่อนอ่าก็อันนี้ก็จะเป็น skill ที่แบบมีนะ Neural Core Neuron Core สาม นะครับอ่า power เพิ่ม defensive อะไรเงี้ยอ่าสามารถอันนี้เป็นท่าเพิ่มอ่าชื่อท่าชื่อ Pillage นะครับผมเป็นการโจมตีด้วย Pole Arm ทำ damage หนึ่งจุดเจ็ด เท่านะครับฟื้นอ่า เอช พี ให้กับเนี่ยครับอ่า part ที่เราเสียเลือดไปด้วย อันนี้คือเด็ดมากเลยนะเนี่ยก็ท่าแรกๆก็จะเป็นท่า อ่า cleave ใช่ไหมอ่า waltz นะอันนี้ก็จะเป็นท่าแบบแรกๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวนักนักบินเองอ่ะคือเราสามารถที่จะเลือกท่าใส่ได้ด้วยพอดีอันนี้มันเป็นท่าที่เขาเอาตัวเต็มๆมาให้เราดูนะฮะ อ่าก็อันต่อไปนะครับ Hela นะครับ Hela Hela นะครับเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นหุ่นที่มาพร้อมกับเจ้าตัวอ่าเจ้าตัวนี้นะครับซึ่งเอ้ยมันดีมากเลยนะเจ้าหุ่นตัวนี้มันแบบมันพอดีกันกับ เจ้าตัวแคทแคทอ่าตัว Catherine เลยนะครับ ทำอะไรได้ได้ได้บ้างนะอัพเต็ม status โหเลือดแบบหนาๆอ่าเลยนะครับแต่อันนี้คือแบบอัพเต็มแล้วนะ <laughs> อัพเต็มแบบว่าสุดซอยจริงๆแล้วนะครับ เนี่ยอันนี้ก็ เนี่ยเป็นแบบสุดซอยนะครับนี่ครับมันก็จะมีพวกอ่า connector ต่างๆนะครับนี่ตรงนี้นะอันนี้เป็น option ของมันที่มันได้มาก็ ใน turn ของศัตรูนะครับเพิ่ม damage สามสิบเปอร์เซ็นต์นะอันนี้หมายความว่าเวลาเจ้าเจ้าตัวนี้มันโดนตีใช่ไหมแล้วประกอบกับเจ้าตัวนักบินที่เป็น Catherine เนี่ยถูกตีปุ๊บไอ้เจ้าเนี่ยวิ่งเข้าไปนะก็คือเป็นตัวที่แบบสวนสามารถสวนได้แล้วก็ทำ damage ได้มากสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับถือว่าเด็ดอยู่นะอันที่สองนะครับ mitigation mod นะครับอันนี้อ่าถ้าเกิดว่า ไม่สามารถสวนศัตรูได้นะครับโดนแบบโดนโจมตีหรืออะไรแบบนี้ไม่สามารถสวนศัตรูได้ก็จะเพิ่ม dodge rate สิบแปดเปอร์เซ็นต์บวกกับตัว Catherine อีกใช่ไหม <laughs> ก็มันก็จะแบบพลิ้วไหวมากนะครับอ่าหลังจากที่ได้ perfect dodge เราก็จะได้ movement up หนึ่ง turn ด้วยคือเพิ่มช่องเดินบวกหนึ่งด้วยนะอันนี้ก็เหมาะกับ Catherine มากนะครับ crit rate mod อ่าเพิ่ม crit rate สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยอาวุธที่เป็น polearm ก็จะเหมาะกับตัวนี้มากๆเลยนะครับแต่อันนี้ก็คือว่าเราสามารถ mix and match กับหุ่นต่างๆได้ด้วยซึ่งการได้หุ่นระดับ S มาแต่แรกๆเนี่ยมันช่วยได้ดีอยู่แล้วนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดู Catherine ของจริงที่เราปั้นกันบ้างนะเป็นพิงกี้ Catherine นะครับนี่นะฮะอ่าก็ อย่างเดิมนะอันนี้ก็คืออ่าเดี๋ยวเราก่อนที่จะไปของที่ของจริงกันผมขอแอบเอาพามาดูว่าเจ้าตัว pass เนี่ยมันคุ้มยังไงก่อนด้วยนะก็คือ pass เนี่ยถ้าเติมกันไปคุ้มๆเลยนะครับเราก็จะได้เนี่ยเห็นไหมได้ทั้ง Catherine กับเจ้าหุ่นมาตั้งแต่ลายเส้นที่สองเลยก็สามารถปั้น Catherine ได้แต่ต้นๆกับ Hela เนี่ยนะครับเราใช้ช่วยลุยด่านได้นะมันเป็นตัว melee ที่ดีเลยนะอันนี้คือผมแบบมองในมุมที่แบบว่าเอาไปแทนเอาไปแทนน้องหงก็ยังได้นะอย่าง ไอ ดี ผมก็จะจะไม่มีน้องหงใช่ไหมครับอ่ากับเจ้าอ่ากับเจ้าหุ่น อ่าที่อยู่ในตู้ด้วยอ่ะก็เลยใช้ตัวนี้แทนไปก่อนซึ่งมันก็โอเคนะก็ถือว่าแบบไอ้พอใช้และแก้ขัดกันไปได้นะครับผมก็จะเป็นสายแบบว่าทำลายชิ้นส่วนเหมือนกันเป็น melee ใช่ไหม Hela กับเจ้าตัว Catherine ก็จะเป็น melee อีกแบบหนึ่งนะครับแล้วเรามาดู pass ตัวตัวนี้ pass เติบโตนี่คือเราสามารถอยู่ได้ยาวๆเลยนะครับแล้วก็เพชรสะสมเนี่ยแบบอยู่หลายพันเลยนะนะครับก็ถือว่าดีอยู่นะแต่อันนี้คือแบบว่าถ้าเป็นแบบ permit หกก็ได้เพชรสามร้อยหกสิบนี่ถือว่าคุ้มมากเลยนะฮะก็อันนี้เป็นแพ็คเติบโตนะครับก็เติมกับเติมได้กับ Elasticshop นะครับเช่นเช่นกันนะครับก็ใส่ลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วเพื่อนๆก็สามารถเติมได้นะครับคุ้มเลยแพ็คนี้นะเอาละมาเดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัว ของจริงๆกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราตัว เอส ที ตรงนี้นะอันนี้คือตัวที่อัพแล้วนะครับ Catherine นะครับอันนี้เรียกว่ายี่สิบแปดนะยังยังไม่ได้เติบโตเต็มที่เท่าไหร่แต่ว่าก็ถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างดีแล้วนะครับอ่าก็ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูกันที่นี่ครับตัวนักบินนะครับ Catherine อ่านี่นะ เนี่ยก็อันนี้ขนาดที่แบบว่าเพิ่งจะใช้มาเลยนะครับ อ่าตัวนี้เห็นไหมว่าเพื่อนๆจะสามารถที่จะเลือก skill ให้เธอใส่ให้เธอได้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 ด้วยนะครับ แบบว่าตัวนักบินก็จะมี skill ที่หลากหลายเนาะอ่าเราก็สามารถใส่ได้ในการใช้งานช่วงแรกๆเนี่ย Unto Death เนี่ยมันมันก็ช่วยได้ดีแล้วนะครับ อีกอันหนึ่งก็เป็นนี่ใช่ไหม เอา polearm ฟาดนะ chop เนี่ยโหก็ถือว่าแรงอยู่นะครับ แล้วก็มีท่านี้มาแต่แรกด้วยนะครับ อ่าก็ เพิ่ม dodge rate ค่อนข้างจะพลิ้วไหวดังสายน้ำนะ ส่วนตัวหุ่นเองเนี่ยมาตอนแรกๆเองหุ่นก็ถือว่าเอ้ยเด็ดอยู่พอสมควรทีเดียวนะครับเนี่ยคือหุ่นใช่ไหมปุ๊บอ่าเราดูที่ assembly ของหุ่นกัน นะครับนี่คือแบบว่า level ยี่สิบห้านะยังไม่ได้อัดเต็มนะครับเนี่ยเจ้าตัวกาม unit อะไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็ เนี่ยเราสามารถที่จะ เพิ่มอ่าระดับของมันได้ด้วยนะขนาดเลเวลหนึ่งนะอันนี้แบบว่ามันก็ยังถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างดีอยู่นะครับ เลเวล max อยู่อันนี้ก็เนี่ยเลเวลหนึ่งนะครับ เอ๊ะทำไมอันนี้มันบอกว่าหนึ่งเราเป็น max นะใส่ connector เพิ่มเหรอ อ๋อนี่กำกำ unit มัน max ไปแล้วนะ เนี่ยเราสามารถใส่ mod เพิ่มได้ด้วยอ่า mod ก็เดี๋ยวเดี๋ยวมาอธิบายอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ชิ้นส่วน mod เนี่ยมันก็จะเป็นส่วนที่แบบว่าพวกหุ่นเนี่ยโดยเฉพาะเจ้าหุ่นที่เป็นระดับ S ขึ้นไป หรือสีม่วงขึ้นไปก็ใส่ mod พวกนี้เพื่อเพิ่มพลังได้นะครับ อ่าเดี๋ยวอันนี้ก็ เรา mod เนี่ยมาสามารถ craft ได้ด้วย เดี๋ยวเรามาพูดกันถึง mod ในวิดีโอหน้ากันแล้วกันนะครับอ่าเดี๋ยวเราลองซัดกันดูนะครับมา นี่ก็คงไม่มีที่ไหนเหมาะอ่าไป ไปเด็ดๆเนี่ยมีหลายที่เลยนะ เดี๋ยวผมจะลองเอาตัว Operation Center แล้วก็ให้ดูนะครับผมว่าเจ้าตัวนี้อ่ามันแบบ มันสามารถเคลียร์ ศัตรูได้ยังไงบ้างนะ อ่าก็เดี๋ยวเราลองลงอันนี้ดูนะครับ อ่า Savage Growth นะฮะ เนี่ยเราจะมีภารกิจนะครับผมที่อ่า ถ้าเราสามารถเคลียร์ เดี๋ยวจัดการกับเจ้าแมนก่อนนะ เจ้าแมนนี่อยู่ทางด้านซ้ายนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าอ่านว่าแมนหรือมันนะเราเอาเจ้านี่ลงมาก่อนนะฮะ เราเอาโลซ่าใส่ไปทาง ซ้ายก่อนเราจะเน้นแบบเข้าตีแบบสายฟ้าแลบนะครับ แล้วก็เอา Catherine เนี่ยเป็นแกนหลักในการจู่โจมก่อนนะฮะเนี่ย Catherine เนี่ยจะเป็นตัวที่แบบว่าเห็นไหมฮะถ้าเดินมาตรงนี้นะอันดับแรกเดี๋ยวผมต้องไปนี่ก่อนนะ เดี๋ยวผมต้องไประเบิดถังน้ำมันก่อนเสียวไส้นะ ต้องเดินบุกเข้าไปเรามี ภารกิจในการที่เราจะต้อง เดินมาตรงนี้นะตืด อ่าสองช่องนะครับ แล้วก็เดี๋ยวระเบิดถังก่อนเสียวไส้นะอือเราต้องจัดการเจ้ามันภายในสี่ turn ไม่รู้สำเร็จไหมแต่ว่าเดี๋ยวให้ Catherine เนี่ยไปขายของก่อนแล้วกันนะ Catherine ขายของสิลูกอ่า Catherine สามารถมาตีตัว melee แบบระยะแปดช่องตรงตรงนี้ตรงนี้ได้นะครับ อ่าแล้วก็ เอ่อเนี่ยเราเอา chop ฟาดก็ไปก่อนได้เลยนะครับเนี่ยมีท่า chop นะ ตึ้มโอ้โหตัวแตกเลยทีเดียว <laughs> เนี่ยฮะแล้วก็สามารถต่อ turn ได้เยอะด้วยอ่าสามารถต่อ turn ได้อย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะลองให้ Catherine เนี่ยเป็นเหยื่อดูนะ เอา ทีนี้เวลาให้เราฟาดชิ้นส่วนเขาแตกเนี่ยนะครับเราจะสามารถต่อ turn ได้ด้วยเลยนะ เอา chop ฟาดเลยแล้วกันนะไหนๆก็ chop แล้วนะครับเนี่ยฟาดตุ้มขาแตกนะฮะ โดนยิงสวนจะเห็นได้ว่า Catherine ก็จะ เนี่ยมีความสามารถในความลื่นไหลในระดับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะลองให้ Catherine เนี่ยโดนยิงแล้ววิ่งโป๊ดเข้าไปหาศัตรูเลยนะครับอันนี้จะแบบว่าเป็นสายที่แบบจู่ๆเธอก็จะโดนดึงแล้วก็วิ่งเข้าไปหาศัตรูได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวผมจะให้อ่ะอยู่ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าลึกไป <laughs> เดี๋ยวเผื่อเข้าลึกไปอย่างเงี้ยแย่เลยนะ แต่เดี๋ยวแต่เดี๋ยว Catherine จะไปลึกอยู่แล้วนะครับตาม สัญชาตญาณนักล่าของเธอ นี่นะฮะเดี๋ยวให้ Catherine ลองโดนยิงดูนะฮะ turn หน้าก็จะโดนแล้วนะฮะ นะอันนี้ Rocket Assist นะอันนี้มันจะยิงจรวดได้สองทีด้วย <laughs> ต้องระวังนะครับในในระดับ hard นะมาแล้วฮะ ยิงจรวดมาแล้วปุ๊บ แต่ว่าอันนี้คือ โดนทั้งฝูงนะเออเออเออไปโดน Catherine โอเคนะฮะ อ่ามาขอ Catherine ยิงใครก็ได้ยิง Catherine ที เอาให้แบบ อ่ายิงเข้ามาอีกละปึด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  นะจรวดสดชื่นนะ เรามีฮิวหมูอยู่ด้วยเดี๋ยวลองดูนะดีที่แบบชิ้นส่วนไม่ค่อยแตกเท่าไหร่นะครับ อืมไปตีปึ้งเห็นไหมครับแตกเลยเนี่ยก็คือแบบว่าตีได้อย่าง ค่อนข้างจะเนี่ยถ้าโดนยิงนะครับ Catherine จะวิ่งไปหาศัตรูเลยอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็สวนกลับนะ แล้วแบบว่าเดินได้ถึงสี่ช่องเลยนะครับ อืมโอเค ฟาดเลยสิไม่รอไม่รอนะฟาดก่อนไม่รอแล้วนะแขนแตกไปแล้วกันเพื่อนปึ๊บ ปังโอ้ขาเกือบพังนะ นี่เราน่าจะจัดการมันในสี่ turn ได้ละ อ่าเอา Invasion ยิงไปเลยไหม ปึ๊บนะเป้าเป้าหมายเราคือจัดการเจ้านี่ในสี่ turn เพื่อทำภารกิจอย่างเดียวเลยนะครับปึ๊กอ่า เรียบร้อย แบบนี้ก็ดื้อไม่ได้แล้วสินะ อ่าก็ นี่ฮะในสี่ turn เราซัดเอา Deadly Shot ไปเลยมันเอ้ย ปึ๊บอื้อเนี่ยเรียบร้อยนะครับเห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นระดับ Clearance Off เราสามารถเคลียร์มันในสี่ turn ได้ละนะครับ แต่ว่ามันจะมีภารกิจอีกอันหนึ่งนะครับผมที่เป็น Elite Mission นะอันนี้แบบว่า ในระยะสี่อันนี้คือของเขาจะให้เราเก็บบอสทั้งหมดเนี่ยในเจ็ด turn บอกว่าอันนี้ยังยังไม่ผ่านนะครับยังผ่านยากอยู่แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ค่อยๆเล่นไปนะครับพัฒนาไปเรื่อย อ่าโรซายิงสวนนะโรซาก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบว่าทรงพลังอยู่แล้วนะ เห็นไหมทุกคน Catherine เอา อ่าตีแหลกนะครับ ตีแหลกแบบไม่เกรงใจใครอ่าขายของต่อนะ <laughs> ขายของต่อได้แล้วอ่า Catherine ฟึบวิ่งมาตีเลยก็ช็อป เนี่ย เอ พี จะค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวนี้นะ เราก็อึชนะค่อยๆฟาดไป นวดไปนะฮะ อ่าเดี๋ยวจะมีเรื่องเกี่ยวกับอ่าการติดตั้งไอ้เจ้าตัวชิปลงไปด้วยนะ อืมนะเห็นไหมฟาดดีฟาดรัว และฟาดต่อได้ด้วยนะครับ ฟาดต่อไม่รอแล้ว นะครับนี่แหละฮะเราก็สามารถที่จะเคลียร์เจ้าตัว Quest ของ Elite Protocol นะจัดการแมนใน สี่ turn เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูอาวุธของน้องอน้อง Catherine กันนะครับ ก็เจ้าตัวน้อง Catherine เนี่ยก็จะใช้นี่นะฮะไม้กายสิทธิ์ของเธอนะ <laughs> นี่นะฮะไม้กายสิทธิ์ของ Catherine นะครับที่ผมใช้อยู่ก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าจริงๆ อันนี้ผมเปิดมาจากกล่องอาวุธระดับ S นะหนึ่งอันนะครับ แต่ว่าแท่งไม้เนี้ยชื่อ Mountains เนี่ยเราสามารถที่จะหามาได้ด้วยนะครับจากนี่นะฮะเดี๋ยวเราลองมาดูที่เจ้าตัว Operation นะแล้วก็เป็น Expansion Ops นะครับ เนี่ยเจ้าตัว K-Land Ops เนี่ยที่เราเอาไว้หาอาวุธกันนะนี่แต่เรามาดูกันนะครับ ว่าแท่งไม้ของ Catherine อยู่ไหนนะอันนี้จริงๆมีแท่งไม้ระดับเอ่อ ระดับทองอยู่เป็น polearm นะครับ ก็ต้องเจอต้องสู้กับเบอร์ต้านะอืมก็จะมีตัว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 นี้อยู่นะครับ แต่ว่าเนี่ยในในระดับที่ต่ำลงมาเนี่ยในเขตของเคลเลอร์เนี่ยก็มีนะครับ เป็น Mountain เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นแท่งไม้มหัศจรรย์นะ <coughs> ที่เราสามารถที่จะมาหาได้จาก Clearance Ops นะครับ ก็ใช้ดวงนิดนึงนะฮะในการหานะ แล้วก็แต่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะได้ไอ้เจ้าตัวไม้คาถาเนี้ยเร็วๆนะครับ ก็สามารถที่จะแบบจัดการกับเคลเลอร์แล้วเราก็เอาไอ้เจ้าตัวใบ license อันเนี้ยนะครับเนี่ยถ้าเราแบบ จัดการกับเคลเลอร์ได้ครบ ตามจำนวนรอบนะยี่สิบสี่ รอบเนี่ยเราก็เอามา ใช้เป็นเปิดเป็นไม้ไก่ไก่กายสิทธิ์อันนี้ได้เหมือนกันนะครับ ก็แน่นอนครับตัวนี้เป็นตัวที่คุ้มมากเลยนะเป็นสาย melee หรือต่อสู้ระยะใกล้ที่แบบทรงพลังมากตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นมาพร้อมกับ Battle Pass ของการเติบโตด้วยนะครับ ก็คิดว่า Catherine เป็นตัวหนึ่งที่เพื่อนๆ น่าจะลองปั้นและเล่นไว้ในทีมได้ด้วยนะครับ ก็คิดว่าวิดีโอนี้น่าจะน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ โดยเฉพาะกับตัว Pass ตัวนี้ที่ค่อนข้างจะคุ้มมากทีเดียวนะฮะก็ขอบคุณเพื่อนสำหรับการรับชมนะครับ และก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ช่อง Two Noobs ไว้ด้วยเดี๋ยวเราจะเอา Tips and Trick ของ mecharashi มาลงเรื่อยๆในช่องนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนเลยนะฮะเดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย